ไม่ตกเป็นตัวประกันท่านกล้าขอร้องข้าไหม
ขุนนางกวน เจ้าไม่ฆ่าคนมั่วซั่ว ใช่ไหม
อ้าวท่านโจ มัวทำอะไรอยู่อะมาทำงานเถอะ
ฝ่าบาท โจโฉบังคับท่านให้ทำงานหรือเปล่าเนี่ย
อืมนั่งสิ
อืม
โน่นไงตัวเขาเองก็ทำงาน <laughs> ทำไม มันไม่เหมาะที่คนของราชสำนักเนี่ยจะมาทำงานตรากตรำแบบนี้อย่างนั้นเหรอ ในยามเช่นนี้มาตรการอะไรก็ยกเว้นได้ลืมระเบียบซะมั่งเหอะ
อืม เออ ฝ่าบาท
หืม
ฝ่าบาทเคยคิดหนีบ้างไหม
ตลอดสิบปีแห่งเหตุอาเพศเนี่ยถ้ารู้ไหมข้าใช้ชีวิตยังไง ต้องย้ายจากวังหนึ่งไปอีกวังเสมอผลาจากซากปรักหักพังไปยังซากปรักหักพัง หิวก็กินแกลบดื่มน้ำที่สกปรกเหล่าเสนาในราชสำนักข้ากินเนื้อพวกเดียวกันที่ล้มตาย จากนั้นดื่มเลือดของพวกเขา หากจักรพรรดิเองยังไม่อาจแสวงหาที่ลี้ภัยได้แล้วนี่คืออาณาจักรประเภทไหน ครั้งแรกเลยที่ข้าพบท่านโจโฉรู้ไหมเขาให้อะไรข้า ซาลาเปานึ่งสุกใหม่ๆกับน้ำแกงใส่เนื้อเต็มชาม และเตียงที่อบอุ่น
เรื่องเพียงแค่นี้ถึงขนาดซื้อราชสำนักฮั่นได้อย่างนั้นเหรอ
โจโฉนั้นไม่ได้มีความต้องการจะเป็นจักรพรรดิ เขาสงสัยด้วยซ้ำว่าจักรพรรดิองค์หนึ่งจะเปลี่ยนแปลงโลกได้ไหม
จักรพรรดิถือประกาศสิทธิ์สวรรค์ หากว่าสิ้นศรัทธาแล้วจะทรงทำอะไรได้
ปัญญา ขอเพียงแค่มีปัญญาเท่านั้นเองทุกวันนี้แว่นแคว้นอยู่ในกำมือโจโฉเพราะเขาคือผู้ที่แข็งแกร่งกว่า แต่ว่าวันหนึ่ง ข้านี่แหละจะแข็งแกร่งยิ่งกว่าเขา เมื่อถึงวันนั้นเขาก็จะมอบแผ่นดินให้กับข้า หากข้าถือประกาศสิทธิ์สวรรค์จริง ยังไงแผ่นดินก็ต้องเป็นของข้า
ใครมาน่ะใครมา
นั่นน่ะสิ
ดูสิใคร
อ๋อท่านพี่กวนพี่กวนท่านพี่กวน
โอ้ไง ไง ไงเสี่ยวห่อเออนี่พ่อเจ้าเขาเป็นยังไงบ้างอาการดีขึ้นไหม
ดีขึ้นเยอะ
อ๋อเหรอ
แต่ก็ยังต้องกินยาไปเรื่อย
อืมอืม
ท่านพี่กวน
ฮะไงอาหารพร้อมหรือยังล่ะข้าไปดูก่อนนะ
เออไม่ต้องรีบก็ได้พอดีพวกเรามาเร็วเกินนะ
อ่าใช่ ใช่มากันเร็วกันไปนิดนึงนะ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงนะ
อืม
ท่านผู้นี้คือใคร
รู้จักซะโจเมิ่งเต๋อท่านโจโฉไง
เจ้าคือ
เรามากันแล้วกันนะไปเถอะไป
ไม่ว่า
อ๋ออ๋อพวกไหนเนี่ย
พวกเขามาที่นี่ร่วมเดือนหรืออาจจะกว่าแล้ว
ฮะ
ยังหางานไม่ได้ จะกินก็ไม่มี
อืม
คนเหล่านี้คือพวกพ้องเราเองถ้าพอจะช่วยได้ไหม
ใจเย็นเถอะ กลับมาข้าจะจัดการให้เองอืม
ถ้ามีกวนเขาคือผีร้ายคนนั้นนี่นา
พูดจาระวังมั่งเสี่ยวห่อ
เซียวห่อเหรออืม
ท่านโจคือเทพเจ้าเงินตรานะอ่ะเอาไปไปซื้อยาให้พ่อเจ้าเสียนะไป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 
อ๋อครับ
<laughs> ท่านโจโฉ
ท่านกวนอู
ลาก่อน
ลาก่อน
เอาล่ะท่านหญิง ข้าคืนของขวัญของโจโฉให้เขาไปแล้วนะ
คารวะเหล่าภรรยาท่านเล่าปี
ฉีหลาน ทำไมปั้นปึ่งเสียท่านพี่กวนล่ะ คนเสื่อมเกียรติไร้ศักดิ์ศรี ควรยกย่องเหรอ
ฉีหลาน ยศถาของเขา ได้มาเพราะเล่ห์ของโจโฉ เล่าปีเนี่ยศรัทธาในตัวท่านพี่กวนอย่างยิ่ง เจ้าในฐานะว่าที่อนุเล่าปีควรให้เกียรติเขา หรือเจ้าแคลงใจในการตัดสินใจของเขาล่ะ
ใจชายใครอ่านออก สมุนของโจโฉล้วนแปรพักไม่ใช่เหรอ แม่ทัพกวนเก่งกล้าจนคนเล่าลือ หากเขาจะไปใครจะห้ามได้ล่ะ ข้าอยากเห็นเขา กลับไปคอยช่วยท่านพี่เล่าปี แล้วโจมตีฉือเจิ้งขณะที่โจโฉสารวนรบกับหยวนเฉานั่นถึงจะยุติธรรมต่อท่านพี่เล่าปี ข้าว่านางพูดถูกนะ ท่านพี่ท่านกลับไปซะเถอะ
ทำไมถึงไม่ลองทำตามฉีหลานขอล่ะ
พี่กวน ข้าขอร้อง กลับไปหาท่านพี่เล่าปีเถอะ
ฉีหลาน พี่กวนเขาคิดเองเป็น ในเมื่อต่างก็มาจากเหอทงทั้งคู่ เจ้าน่าจะรู้เขาเป็นคนเช่นไรนะ
ขอโทษที่ทำให้ผิดหวัง ข้าขอลา
ทำไมท่านต้องอยู่ที่นี่ด้วย
อ่าช่วยๆกันหน่อยเร็วอ่านี่ยกไปยกไป
เหนื่อยกันหรือยังเนี่ยฮะ
อ่าเนี่ย ยังยังยังไหวอยู่
อ่า ยกไปยกไป
ว่าไงจ้าเหนื่อยไหม
ไม่เลย
ไปพักตรงนู้นกันสักแป๊บดีไหมล่ะฮะ
ไปสิ
นี่ข้าเพิ่ง
อันนี้อันนี้
ลงมาเลยช่วยกันมาเลย
ทาสีวันเนี้ย เจ้าว่าสวยไม่สวยเอ่ย
สวยนะ
ปะโถเอ้ยทำไมบูดเบี้ยวอย่างเงี้ยแก้ไขซะ
เสียงดังวะเขาจะรู้ว่าเราใหญ่ไง
อันนู้นนู่นโอ้โห
มาข้าช่วยนะ
เฮ้ย
แม่ อ้าว กลับมาแล้วเหรอลูก พ่อ
มาแล้วเหรอ
พ่อเพลียไหมจ๊ะ
ไม่หรอกลูก
เอออืม
อืม อะยังไง
อ้าว อะไรเสียงโอ้ยอะไรกันเหรออ่ะ
โอ้โหเจ้าที่นอนตายเกิดเลยเนี่ย
หยดหยองเห็นเขาว่าเป็นฝีมือของคนขับเกวียนนะ เขาเช้านี่เขาหายตัวไปเลยอ่ะ
เอาละเอาละละพอละพอละไม่ต้องดูแล้วถอยถอยถอยไปถอยไปถอยถอยถอย
แม่ทัพเล่าปีมา
แม่ทัพเล่าปี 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 เอ๊ะคนนั้นน่ะ ที่ขับเกวียนเพียววัวไม่ใช่เหรอน่ะ อย่าพูดเสียงดังไปไม่รู้เหรอตอนนี้กวนอูได้เป็นแม่ทัพใหญ่แล้ว
ท่านมาแล้วทีนี้เราจะได้อยู่สุขสบายกันสักที
อ๋อท่านแม่ทัพ
<laughs>
นี่ลูกสาวของข้า
ใช่ตั้งใจทำมากเลย <laughs> มาดื่มดื่มกันนะดื่มดื่ม
อ๋อ ดื่ม
เดิน
พวกโจโจโฉบุกเรา พวกโจโจโฉบุกเราแล้ว
ตามมาเร็วเร็ว
ที่จะพูดมานั่นหมายความว่าว่าที่สนมเอกของเล่าปี ไม่รู้หรือว่านางเกิดร่วมเมืองเดียวกับกวนอูเนี่ย
ครับท่าน
และมีข่าวเล่าปีมั้งไหม
เล่าปีร่วมมือกับหยวนเฉากวนอูฆ่าแม่ทัพเหยียนเหลียงที่ไปมาหยวนเฉาอยากจะฆ่าเล่าปีก็เพราะเรื่องนี้นี่แหละ
แล้วเขาทำไหมล่ะ
ยังไม่มีข่าวครับ
แรงอีก ลุกขึ้น
พ่อพ่ออีกทีนึงอีกที
อืมอ้าวจับ ข้าได้ยินแต่ทีแรกแล้วเจ้าคนเหอถงใช่ไหมเนี่ย
ครับท่าน
ทำอาหารเหอถงเป็นไหม
เออไม่เป็นอ่ะ
อืม
เจ้าต้องทำเป็น
ฮะ
ไงเข้าใจหรือยังต้องทำ อาหารแบบเหอถงรสชาติเผ็ดเข้ากันดีกับเหล้าของข้าอ่ะดื่มหน่อย
เหล้านั่นนะเขาหมักเองกลั่นเองเลยนะเหล้าจิวหยุนซุ่นน่ะ
เหล้าก็แค่เหล้า ฉะไหนทหารจึงไม่ได้ดื่มทุกคนแล้วกลัวข้าเมาอาละวาดหรือไงกัน
ยามรบปันส่วนนั่นคือเรื่องยาก ข้าเองที่สั่งงด ห้ามเอาข้าวไปหมักทำเหล้า
ลักลอบหมักเหล้ากินเองถือว่าเป็นความผิดร้ายแรงเชียวนะ
คนดื่มแล้วจะผิดด้วยไหม
ผิดสิ
งั้นท่านก็เอาเหล้าเป็นข้ออ้างใช้ความรุนแรง
ทีนี้ก็รู้แล้วว่าเจ้ากลัวที่จะดื่ม
เหล้าข้ามีต้องกลัวอะไรกัน
<laughs> อืมเยี่ยม แม่ทัพกวน เราสองคนเพลินกับการดื่มด้วยกัน ถือว่าขัดต่อสามัญสำนึกไหม
ได้เยาะเย้ยกฎหมายของท่านเนี่ยข้าสะใจนะ
เข้าใจตอบ แม่ทัพกวน ยามศึกสงครามเครื่องเทศหายาก แต่เราพยายามทำอาหารพื้นบ้านเจ้าให้เจ้าทาน อืมลองชิมหน่อยสิ
อืม
ทำให้เจ้าคิดถึงบ้านไหม
ข้าไม่มีบ้าน
สำหรับครอบครัวของเล่าปี ข้าส่งกลับบ้านไปแล้ว โดยมีองครักษ์ยอดฝีมือช่วยคุ้มกันถึงห้าสิบคน
นับถือการกระทำของสุภาพบุรุษ
แม่ทัพกวนเรียกข้าสุภาพบุรุษ แต่ว่าข้าไม่คู่ควรหรอก
ข้าว่าท่านกระทำเยี่ยงสุภาพบุรุษ แต่ตัวตนท่านหาใช่ไหม
<laughs> หลอกด่ากูนี่ <laughs> จริง ข้ามันแค่คนเลวคนหนึ่ง มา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 แม่ทัพกวน ดื่มกับคนต่ำต้อยนี่หน่อย
ข้าเป็นแค่สามัญชนคนหนึ่ง ทำไมต้องโค้งต้องนอบน้อมข้าด้วย
ถ้าการประจบประแจงสามารถทำให้แผ่นดินสงบได้ ข้าจะคำนับเจ้าไปจนชั่วชีวิตข้า
ข้าไม่ใช่นักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ด้วยซ้ำจะนำความสงบมาได้ยังไงกัน ข้าทหารท่านมียอดฝีมือเยอะแยะให้ข้าอยู่นี่มีแต่จะทำให้ลำบากใจ
เฮ้ยไม่ทราบว่าเล่าปีทำอะไรเพื่อเจ้ากระจางเฟ้ยนักเหรือ
ท่านเข้าไม่ถึงทฤษฎีของเขาหรอก
เพราะเราไม่ค่อยชิงชังใช่ไหม
หรือไม่เอื้ออารี
นั่นง่ายมากร่วมงานกับข้าและเจ้าจะได้ทุกอย่าง ว่าไง
เออ การปล่อยครอบครัวเขาถือเป็นบุญคุณที่ใหญ่หลวงนะ ข้าต้องตอบแทนท่านนะ แต่เล่าปีกับข้าคือพี่น้องร่วมสาบานกัน เมื่อไหร่ที่ข้าได้ข่าวเขาข้าไปแน่นอน หากท่านกลัวว่านั่นเหมือนการปล่อยเสือเข้าป่าแล้วก็จงฆ่าข้าซะ
อืม จริงๆเลยเพราะอะไรหนอ แม่ทัพกวนเจ้าถึงได้ภักดีต่อเล่าปีถึงขนาดนี้นะ
หากว่าความภักดีของข้านั้นซื้อหากันได้ ก็เท่ากับข้า มีแต่จะสร้างปัญหาให้กับท่าน
อืมก็เข้าเขา
เพื่อคลายความทุกข์ จงดื่มเหล้านี้
ดื่มให้สุขีชีวีนี้สั้นนะอืมคำพูดนี้ข้าคิดเองนะคมไหม
อืม
อืม เฮ้ยรู้หรือเปล่าว่าเคยมีคนอื่นๆมาเมาที่นี่แล้วเหมือนกันนะฮะ
อย่างเช่นใครมั่ง
ลูกหลานท่านคงจื้อไง
หืม เออ ใต้เท้าขงหลงเหรอ
เฮ้อตัวดีเลยแล้วนั่นเนี่ย ของกินยกให้คนอื่นสบาย แต่จะให้วางจอก ยากกว่ากล่อมเจ้าให้อยู่อีก <laughs> มา
เอาดื่ม
ดื่ม
โอ้ย
อืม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 
เออ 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 เอาละ ถึงแล้วขอบคุณมาก เออ
เจ้าบอกว่าไม่มีบ้าน หากว่าข้าให้บ้านเจ้า เจ้าจะอยู่หรือไม่
อืม หมายถึงที่นี่เหรอ
แน่นอนอยู่แล้ว
<laughs> ขอบคุณ ขอบคุณอีกครั้ง เออ อืม เฮ้ย อืม
ในใจของท่าน มีข้าอยู่เสมอใช่ไหม
หัวใจข้าถูกจับจองมานานมาก ทำไมไม่ปล่อยให้ข้าฝันบ้าง
หัวใจว่างเปล่าจะฝันได้ยังไง
นายท่านข้าวางยาใส่อาหารมันจะออกฤทธิ์นานสี่ชั่วยาม ทั้งยังฝังเข็มสะกดนางเรียบร้อยแล้วด้วย
จำไว้ให้ดีห้ามใครเฉียดเข้าใกล้แถวนั้นก่อนฟ้าสาง
พี่สะใภ้จะควรไว้ตัวบ้าง
นี่เป็นเพียงความฝัน จะเคร่งครัดทำไมนะ
นั่นไม่ใช่ข้ออ้างทำเรื่องไม่สมควร
แสดงว่าไม่กล้ารักข้า แม้แต่ในฝันอย่างนั้นเหรอครั้งหนึ่งท่านเคยกล้าฆ่าข้าด้วยซ้ำนี่นา
ที่ข้าฆ่าก็เพื่อช่วยเจ้าไว้
หากท่านไม่ยอมพูดจะรู้ใจข้าได้ยังไง ท่านว่าจริงไหม หากท่านไม่ยอมพูดจะรู้ใจข้าได้ยังไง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  จะรู้ใจข้าได้ยังไงจะรู้ใจข้าได้ยังไง
เหลวไหล เจ้าเป็นสมบัติของท่านพี่เล่าปี ลงมา นี่ บังอาจนะ บอกมาว่าเจ้าเป็นใครบอกมา
ถ้าเล่าปีส่งข้ามาที่นี่ตอนนี้เขาอยู่ลู่หยางในค่ายของหยวนเฉา
ฮะ
เออ ทำไมทัพกวน ข้าหมดหน้าที่ข้าต้องตายแล้ว
ฮะ
ท่านแม่ทัพ ท่านแม่ทัพ
ฮะ ข้าอยากพบโจโฉ